สวัสดีครับ ผมปอนฟอนนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger Cab นะครับรุ่น XL Plus นะครับ ตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากระบะ Ranger รุ่น XL Plus ตัวนี้ครับ แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูจากด้านหน้านะครับ ก็เริ่มจากครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้ มันจะทำให้ไฟหน้ามันมีมิติมากขึ้น แล้วก็โคมเราได้แต่งใหม่นะครับ โคมก็จะมีตัวเป็นตัวลูกแก้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัว ครับผม แล้วก็ไล่มานะครับ ตัวนี้หน้าเนี่ยครับ เราได้เปลี่ยนเป็นหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ พร้อมตัวนี้จะมีไฟ daylight นะครับ เสริมไฟตัดหมอกให้ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นตัว F หนึ่งห้าศูนย์ เป็นตัวหนังสือ Ford สีแดงตัดดำนะครับ ส่วนด้านบนฝากระโปรงนะครับ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นอ่าสกู๊ปทรงสูงนะครับ สีดำตัวรถนะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ เพิ่มมิติให้ตัวสกู๊ปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งด้านข้างกันบ้างนะครับ ของแต่งด้านข้างก็คือจะมีซุ้มครับ ซุ้มตัวนี้ประมาณขนาด หก นิ้วครับ มันจะมาชุดอ่ากับตัวหน้ารถ F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ซุ้มหน้าซุ้มหลังขนาดเท่ากันนะครับ เราก็จะมีตัวล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายยาชิหกก้านนะครับ เป็นตัวหน้าเงานะครับ มาพร้อมกับยางแม็กซิเจ็ดร้อย ขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ จะลุยได้ทั้งทางลูกรังนะครับ แล้วก็ทางเรียบได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูดอกยางนะครับ ตัวนี้ดอกยางจะค่อนข้างลึกนิดนึง แล้วก็เพิ่มเติมจะมีสติกเกอร์ Ranger ตัวใหญ่ด้านข้างให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวราวหลังคาเป็นทรง Wildtrak สีดำด้านเช่นกันครับ ส่วนตัวที่เน้นใช้งานก็จะมีตัวนี้ครับ ตัว roll bar เหล็ก ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าขนของบรรทุกของบรรทุกคนงานเนี่ยครับ ไว้ผูกสิ่งของได้ครับ แล้วก็ด้านท้ายกันชนท้ายตัวนี้ครับ ตรงรุ่น XL Plus เนี่ยมันไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ เราก็จะแถมเป็นกันชนเหล็กให้ พร้อมหูลากสีแดง มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากครับ แล้วก็จะมีตัวกันรอยให้ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูมุมเต็มๆนะครับ สีดำสวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในต่อนะครับ ตัวนี้ด้านในบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา เริ่มจากที่เราเห็นด้านหน้าเลยครับ จะมีเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้ด้ายแดงด้ายดำด้ายน้ำเงิน แล้วแต่ชอบนะครับ เราก็จะมีเสริมเป็นตัวหน้าจอ หน้าจอให้นะครับ พร้อมเดินกล้องหลังให้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวแผนที่มีเล่น YouTube เล่นอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรา มาดู ในส่วนเครื่องยนต์กันบ้าง นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะครับใช้น้ำมันเครื่องดีเซล แรงม้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับ ตัวรุ่นนี้เครื่อง สองพันสองร้อย เนี่ยจะเทียบสเปคเดียวกับตัว XLT นะครับ ตัวนี้จะประหยัดมากครับตัวนี้ ไดจะอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ลุยน้ำได้สูงครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ